พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้าเซาเซาอย่าฟ้าวว่า เสียงพิณเสียงแคนยังดังอยู่จนจน มันสิเศร้าได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แจ๋ว
สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องต่อต้นชาแนล ก่อนอื่นนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องต่อต้นชาแนลด้วยนะครับ มื้อนี้ มาไฮ่มานาครับพี่น้อง มาไฮ่มานาเช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่คลิปก่อนๆที่เฮาพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปไฮ่ไปนาไปเบิ่งวิธีการ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าออกจากป่าข้าว <laughs> นะครับผม ตอนนี้ข้าวเฮากะเหลืองแล้ว พอเกี่ยวแล้วนะครับผม สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง <coughs> ว่าเขาเจ้าเกี่ยวกันจั่งใดนะครับอยู่นี่ เฮาใช้รถเกี่ยวเด้อครับพี่น้องเฮาบ่ได้ใช้คนนะครับจ้างรถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวให้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีการเกี่ยวเป็นจั่งใด แล้วก็สิม่วน สิมันจั่งใดให้พ่อแม่พี่น้องไปติดตามในคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลยครับ พี่น้อง แล้วสิพามาเบิ่งรถอัน เกี่ยวมันยังอยู่ไกลๆอยู่พี่น้อง โอ้น นะครับเพิ่นมาไกลๆเขามาทางนี้ก่อน จึงสิได้เบิ่ง อันนี้ข้าวครับนี่ข้าวม่อนบ่ทันได้เกี่ยวเพิ่นสิเกี่ยวแตะม่อนไกลๆมาก่อนนะครับ โอ้ยเบิ่งทาง เบิ่งทางขี้หินแห่ หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ทางขี้หินแห่ นี่เป็น ข้าวม่วนบ่ทันเกี่ยวเด้พี่น้องนี่ มันเกี่ยวม่วนทั้งในก่อน นะครับ อยู่ในเถียงเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกับข้าวกันกิน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเพิ่นอันเฮ็ดกับข้าวก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวฮอดไสจั่งใด
แนะนำตัวดิผู้บ่าวขี้แกบเด้อว่าอะไรแกเด้อ
<laughs> แต่นี่ว่าผู้บ่าวขี้แกบ
ไล่ชดว่ะ
บ่ข้อยถ่ายคลิป มีเครื่องดื่มอยู่บ่นี่
นี่ ไปอยู่ต้นน้ำนี่ดิ
เออบ่ถือบ่เห็น
บ่เห็นมึงบ่เห็นหรือกล่องบ่เห็น
บ่แม่นกวนบ่ให้ถ่ายเห็น
กินเดี๋ยวมันจะกินยังก็บ่แซ่บดอก
เปิดให้แน่กุก นี่กุกมือสมัง หันหน้ามาแหน่ ยิ้มแหน่ ยิ้มสวยแหน่ ยิ้มบานแหน่
บานแล้ว
<laughs>
ว่าได้เหรอพ่อแม่
อันนั้นอำมาลากากี
ขายบอกกูจะเอาไปกินไส
สี่เมนู
มันจะยากว่าให้อ้ายไปล่ำขอเขาอะไรตัวนั้น
โอ้ย มึงเฮ็ดหยังกินน่ะนี่
ย่างเนื้อแล้วก็ย่าง เสียงจี้แล้วก็ซอยแซ่แล้วก็จุ
เฮ็ดสุกนี่เด้อ
ซุปบ่มีใช้กินดิบบ่ได้
เอา
กินบ่ได้กินสุกเอา
เจ้ากินหยังนะหำ
ฮะ กินเหรียญไม่ชนะ
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวไปหาเป็ดไป
ก็มีเป็ดอีกบ่เยอะนี่
เป็ดสองตัว เที่ยง
เดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งตอน
ตอนใด
ตอนไหน
ตอนกิน
เดี๋ยว
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเฮ็ดอันนี้อยู่
กำลังกินนี่ นี่ นี่
กินโซ่กล้องให้แหน่ นี่
ให้ก็บ่าวเต่า
เจ้าดังแท้นะหำ เจ้าดังแท้
หลายอย่างบอกกันมันเปล่าเลยบอกกันเฮ้ย
นี่แผนกย่างเขาก็ย่าง
ตัวเมียมัน ทำหมดก่อนแล้วอะเขาไม่ไปหามั่งแล้วสิเกี่ยวเขา
หาก่อนเนาะเนี่ยลบคนไปเด้อ
เกี่ยวความตัวอยู่โค้งมันตายแล้วเกี่ยว
ดาราส่องข่อย
สบายดีป้าลุง
โซ่หนาอันสวยๆเนี่ย
โอ้ย ขี้ข้า สบายดีป้าลุง
อุ้ย หุ่นดีแบบดี บ่ได้พ้อกันโดน
ตัวไหนดิ เอาจะพี่เห็น
อุ้ย หุ่นเนี่ย
เออ มันจะสิไข่
ว่ามันมื้อไปเบิ่งอยู่อันนั้น ตลาดงัวนั่น ลักษณะนี้ล่ะ งัวงามเนี่ย งัวงามเด้นี่
เบิ่งขุนแมงวันเขียวกอขากล่อง
บ่มีบ่ เดี๋ยวสิอันถ่ายคลิปขุดกะปูให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะ ผู้นี่ล่ะ
สบายดีป้าลุง
แต่ว่าเกี่ยวรถ
ดาราประจำช่องเฮา
เนี่ยเขามาเที่ยววันเนี่ยเขาหน่อย
แล้วพี่น้องเดี๋ยวต้องไปเบิ่งตอนกินข้าวนะครับ โอ้ มันเป็นสีเขียวขวดน้ำมาแล้วพี่น้องนี่
ซุปเล็ก
มีแต่ดิบๆ
เด้อ
นี่ตัวนี้สุกอยู่
นี่สุก
อีเมืองมาแม่ นี่ไง ต้นหุ่นก็บอก
พูดเลย
สองมื้อแล้วบ่ได้กินยาเช้า มื้อนั้นก็จนสิ 5 โมง
ดีอยู่บ่ฮะ
กินข้าวมื้อกระทะได้ไหน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ล้างนิ้วนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ตายเยอะคนเนี่ยมันตะแค
เหลือจะเอาไอ้เขาเบิ่งกับเขาเด่นอยู่มือดำอยู่เปื้อๆ อยู่
ว่าทายจะหนาพอไหนหางแน่น่ะ
แล้วอยากอาย พี่น้อง
ไอ้หลงเลยเจ้า เจ้าหน้าเป็น
สุกๆ ได้นี่ บ่กินดิบ เสียงดังพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฟ้าวว่า เสียงพิณเสียงแคนยังดังอยู่จนๆ มันสิเศร้าได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แก้ว